แชร์ประสบการณ์การพนันจากทางบ้านนะครับ คนนี้แชร์ความคิดความเห็นมาว่าบาคาร่าออกแบบมาให้ผู้เล่นเสียในระยะยาวอยู่แล้ว ไม่ต้องล็อกยูสก็แพ้เว็บอยู่ดีเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย แชร์ประสบการณ์การพนันความคิดความเห็นของท่านได้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอ คนนี้นะครับแชร์มาว่าบาคาร่าออกแบบมาให้ผู้เล่นเสียในระยะยาวอยู่แล้วนะครับ มันเป็นเรื่องของ House Edge นะครับ ติดลบ 1% นั่นหมายความว่าถึงไม่ล็อกในระยะยาวยังไงก็แพ้อยู่ดีนะครับ ในวงการการพนันออนไลน์นะมัก มีข้อถกเถียงกันในเรื่องของการล็อกยูสหรือการโกงของระบบแต่ในความเป็นจริงน่ากลัวกว่านั้น แม้ว่าเว็บไซต์ไหนก็ตามจะมีความโปร่งใส 100% หรือไม่ได้มีการล็อกใดๆ ผู้เล่นก็ยังต้องเป็นฝ่ายเสียเปรียบในระยะยาวนะครับ เพราะมันถูกออกแบบมาให้คุณหมดตัวในระยะยาวอยู่ดีนะครับ มันออกแบบมาด้วยหลักคณิตศาสตร์ที่เจ้ามือไม่มีวันแพ้คุณนั่นเองนะครับ หลักของ House Edge นะครับ ค่าตงที่กัดกินเงินคุณอย่างเงียบเชียบนะครับ House Edge คืออะไร คือความได้เปรียบของเจ้ามือนะ บาคาร่าอาจดูเหมือนการทายหัวก้อยนะครับ มีอัตราชนะ 50-50 แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ เพราะสิ่งที่เรียกว่า House Edge นะครับ ความได้เปรียบของเจ้ามือคือฝั่งเจ้ามือโบรกเกอร์มีโอกาสชนะมากกว่าฝั่งผู้เล่นนะครับ เล็กน้อยนะตามกฎการจั่วไพ่นะ เว็บจึงต้องหักค่าคอมมิชชั่น 5% ทุกๆ ครั้งที่คุณชนะไงนะเห็นไหมการจ่ายที่ไม่เท่ากันหัก 5% นี้เองคือเครื่องจักรปั๊มเงินของคาสิโนในระยะยาวทุกครั้งที่คุณวางเดิมพันนะครับ เงินคุณจะถูกเฉือนออกไปทีละเล็กทีละน้อยตามหลักสถิติ ยิ่งเล่นนานจำนวนรอบยิ่งมากเงินคุณจะค่อยๆไหลไปอยู่กับเจ้ามือหมดสิ้นนั่นเองนะครับ กฎของตัวเลขจำนวนมากนะครับในระยะสั้น เช่นคุณเล่น 10 ตา 20 ตา คุณอาจจะโชคดีชนะได้กำไรเป็นก้อน แต่เมื่อคุณเล่นในระยะยาว เช่นเล่นเป็นร้อยเป็นพันตา ผลลัพธ์จะวิ่งเข้าหาหลักสถิติเสมอ สถิติกำหนดไว้ว่าเจ้ามือมีความได้เปรียบประมาณ 1.06% หรือ 1.24% หมายความว่าไม่ว่าคุณจะใช้สูตรเทพแค่ไหน ถ้าคุณเล่นไม่เลิกความน่าจะเป็นนะครับจะทำหน้าที่ในการดึงเงินกลับเข้าหาคาสิโนมากที่สุดนั่นเอง ทุนที่จำกัดบวกทุนที่ไร้ขีดจำกัด นี่คือความแตกต่างของคุณกับคาสิโนนะครับ เจ้ามือมีทุนไร้ขีดจำกัดในขณะที่คุณมีทุนอย่างจำกัดนะครับ นะนั่นคือจุดตัดขาดทุนจุดที่เงินจะหมดคาสิโนเนี่ยมีทุนมหาศาลแทบจะไร้ขีดจำกัดเมื่อเกิดช่วงที่ดวงตกนะซึ่งเกิดขึ้นตามธรรมชาติของการสุ่มผู้เล่นนะที่มีทุนจำกัดจะหมดตัวก่อนจะกลับมาบวกอีกครั้งในขณะที่คาสิโนสามารถทนรับแรงผันผวนได้ตลอดกาลนะครับและสุดท้ายคุณก็แพ้คาสิโนอยู่ดี กับดักทางจิตวิทยาความเหนื่อยล้าและอารมณ์แน่นอนว่าคาสิโนเป็นระบบปฏิบัติการไม่มีความรู้สึกไม่มีความเหนื่อยไม่มีความโหยหานะครับไม่มีความโลภแต่ผู้เล่นคือมนุษย์ผู้เล่นนะเล่นไปนานๆสมองจะล้าการตัดสินใจจะแย่ลงเมื่อเสียก็จะเกิดการหัวร้อนนะทำให้วางเดิมพันหนักเกินจำเป็นนะวางเดิมพันแบบ all in อะไรอย่างเงี้ยนะเมื่อได้เกิดความโลภนะทำให้ไม่ยอมเลิกระบบต้องไม่ต้องโกงคุณแค่รอให้คุณสู้กับอารมณ์ตัวเองและพ่ายแพ้ไปนะครับนะ สรุปแล้วการพนันไม่ใช่การลงทุนนะครับทำไมถึงพูดอย่างนี้คือต้องบอกก่อนเลยนะอย่างเช่นเราลงทุนกับบริษัทใดบริษัทหนึ่งเราซื้อหุ้นเงี้ยนะซื้อหุ้นเพื่อหวังว่าหุ้นจะเติบโต ได้ capital gain ได้หลายเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยใช่ไหมมันมี ความรู้มันมีเหตุมีผลอยู่ในนั้น ว่าไอ้เงินที่เราไปลงทุนเนี่ยนะหรือซื้อหุ้นเนี่ยนะครับ เขาก็เอาเงินของเราเนี่ยแหละไปพัฒนาบริษัทเขาออกมาเป็น product เป็นผลิตภัณฑ์เติบโตนะยิ่งเติบโตคุณก็จะเห็นว่าเงินที่เขาจะเอามาจ่ายคุณมันมาจากทางไหนแต่การพนันมันเห็นอย่างชัดเจนว่าไอ้เงินที่เขาเอามาให้คุณตอนคุณชนะมันก็คือเงินที่ได้มาจากผู้เล่นที่พ่ายแพ้นั่นแหละมันก็วนๆอยู่ในนั้นเพราะธุรกิจเขาคือการรีดเร้น กำไรจากผู้เล่นอย่างคุณนั่นคือคุณก็คือลูกค้าของเขานั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นการที่เขาเอาเงินลูกค้าบางคนมาจ่ายให้คุณนะแล้ววันหนึ่งคุณก็ เอาเงินวันหนึ่งมันก็เอาเงินคุณไปจ่ายให้ลูกค้าอีกคนหนึ่งเห็นไหมมันก็หมุนหมุนหมุนเวียนไปมันไม่ใช่การลงทุน นะครับมันคือการพนันนี่แหละนี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้ นะครับไอการที่คุณได้มาวันนี้นะครับมันไม่ได้หมายความว่าคุณชนะมันแต่คุณกำลังบ่มเพาะตัวเองเป็นเหมือนกำลังถูกขุนน่ะขุนให้กลายเป็นหมูรอเชือดในวันข้างหน้านะครับ ประมาณนี้นะเพราะนั้นอย่าไปเล่นเด็ดขาดนะครับพวกการพนันพวก อะไรต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับการพนันฝากกันไว้ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ